สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าว Thailand Early News นะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 18 กรกฎาคม 2554 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อยู่กับดิฉันปรวีรีวัฒนาและคุณสุภาวดีเนียมทองค่ะ
ค่ะวันนี้ยังถือว่าเป็นวันชดเชยอีกวันค่ะที่เราจะได้หยุดพักผ่อนเนื่องจากวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเมื่อวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคมค่ะซึ่งเป็นวันอาสาฬหบูชาและวันเสาร์ที่ 16 ค่ะเป็นวันเข้าพรรษาซึ่งถือว่าเป็นวันหยุดยาวของไทยนะคะหยุดติดต่อกันถึง 4 วันค่ะทำให้ประชาชนค่ะเดินทางกลับบ้านไปทำบุญตักบาตรที่บ้านกันนะคะซึ่งก็พบว่าประเทศไทยและปีนี้คนไทยเข้าวัดเพิ่มมากขึ้นค่ะเนื่องอาจจะเป็นเพราะว่าวันหยุดยาวทำให้มีกิจกรรมของครอบครัวเกิดขึ้นเรายังมีเรื่องของบรรยากาศวันเข้าพรรษามานำเสนอค่ะซึ่งเป็นช่วงของสนทนานะคะวันนี้เราจะมาสนทนาธรรมในประเด็นของเรื่องวันสำคัญของวันเข้าพรรษากับท่านพระครูวิสุทธิ์กาญจนกิจเจ้าอาวาสวัดถ้ำเนรมิตเจ้าคณะตำบลแม่กระบุงค่ะ นมัสการค่ะหลวงพ่อค่ะ
นมัสการค่ะ
เจริญพรคุณสุภาวดีคุณปรวีผู้ดำเนินรายการ
ค่ะ
ค่ะ
และขอเจริญพรท่านผู้ชมผู้มีบุญทุกท่าน
ค่ะ
ค่ะอยากทราบค่ะว่าในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยค่ะมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
เจริญพรก็ การเข้าพรรษานั้นน่ะก็เป็นโอกาสทองนะฮะของพระพุทธศาสนาหรือของพระภิกษุสงฆ์ซึ่งเราอาจจะ ถือได้ว่าเป็นการมาชาร์จแบตเตอรี่ของพระภิกษุสงฆ์ก็ได้เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วถ้าไม่ใช่การเข้าพรรษาเนี่ยพระท่านก็จะรับกิจนิมนต์บ้างไปศาสนกิจต่างๆบ้างแต่การศึกษาอบรมของสงฆ์นั้นน่ะก็จะถือโอกาสในช่วงเข้าพรรษา3เดือนซึ่งเป็นพระวินัยพระภิกษุสงฆ์จะไปจำหรือว่าจะไปค้างแรมที่อื่นไม่ได้ตลอดระยะเวลา3เดือนถ้ามีเหตุก็มีพระวินัยบัญญัติว่าต้องไปแล้วก็ภายในเวลาไม่เกิน7วัน ดังนั้นในช่วงพรรษานี้ก็จะเป็นเวลาที่พระภิกษุได้ ศึกษาพระธรรมวินัยแล้วก็ได้อยู่ใกล้ชิดอุปัชฌาย์อาจารย์ได้ ศึกษาทั้ง วิชาความรู้แล้วก็เรื่องของการปฏิบัติบูชาถ่ายทอดในเรื่องของคุณธรรมความดีจากครูบาอาจารย์เพราะทาง โดยพระธรรมวินัยนั้นนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บัญญัติไว้ว่าพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งเป็นนวกะภิกษุก็คือมีพรรษาตั้งแต่1 ถึง 5เนี่ยก็จะต้องอยู่กับครูบาอาจารย์หรือว่าอยู่กับพระอุปัชฌาย์ซึ่งจะได้ถ่ายทอดทั้งคุณธรรมและก็ความดีดังนั้นตลอดระยะเวลา3เดือนนี้ก็จะเป็นโอกาสทองที่ท่านจะได้ศึกษาในส่วนของคณะสงฆ์เราก็มีการเรียน การศึกษานักธรรมนะฮะนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก อันนี้ก็เป็นระเบียบปฏิบัติแล้วก็ มีการสอบ อีกทั้งก็จะเป็นโอกาสทองของญาติโยมว่า ถ้าไม่ใช่ช่วงพรรษาพระท่านก็จะมีศาสนกิจอาจจะเดินธุดงค์บ้างไปทำภารกิจต่างๆแต่เมื่อพระภิกษุสงฆ์มารวมกันในช่วงพรรษาก็เป็นโอกาสให้ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยได้มาอุปถากอุปถัมภ์ได้มาทำบุญโดยกับภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ไม่ต้องไปแสวงหาหรือว่าไม่ต้องเดินทางไปหลายๆที่ก็สามารถจะทำบุญใหญ่กับพระภิกษุสงฆ์ได้อย่างสะดวกเจริญพร
ค่ะ ทางพระพุทธศาสนากำหนดให้วันเข้าพรรษาเข้าในช่วงใดคะท่าน
เจริญพร วันเข้าพรรษาก็จะเริ่มจากแรม8ค่ำ แรม1ค่ำนะฮะเดือน11ถึงขึ้น15ค่ำเดือน12ระยะเวลา3เดือน อันนี้ก็จะเป็นในฤดูช่วงเข้าพรรษา ฤดูทอดกฐินก็คือจาก แรม1ค่ำเดือน11ถึงขึ้น15ค่ำเดือน12เป็นระยะเวลาที่พระภิกษุแสวงหาจีวรหรือว่า เป็นเวลาที่ญาติโยมทั้งหลายจะแสวงบุญด้วยการทอดกฐินนะฮะก็จะนำผ้ากฐินมามีกำหนดเวลาแค่เพียง1เดือนเท่านั้น ถ้าหากเกินจากนั้นไปเนี่ยเราก็ไม่เรียกว่าเป็นกฐินนะฮะก็จะเรียกว่าเป็นผ้าป่าหรือว่าเป็นถวายจีวรต่างๆไป ดังนั้นก็ในฤดูเข้าพรรษาก็คือแรม1ค่ำเดือน8ถึงขึ้น15ค่ำเดือน12ขึ้น15ค่ำเดือน11เนี่ยขึ้น15ค่ำเดือน11เนี่ยจะเป็นโอกาสทองเลยที่ญาติโยมแล้วก็พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยก็จะได้เป็นทั้งเนื้อนาบุญและก็ผู้ที่มาแสวงบุญ
ค่ะ
เจริญพร
ค่ะในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาประชาชนจะนิยมถวายในเรื่องของเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนค่ะในเรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
เจริญพร เรื่องเทียนพรรษานี้ก็เป็น ประโยชน์นะฮะเพราะว่าสมัยเดิมนี้เราไม่มีเทคโนโลยีไม่มีไฟฟ้าไม่มีอุปกรณ์อะไรต่างๆที่ให้ความสว่างส่วนใหญ่ก็ใช้คบเพลิงบ้างใช้ตะเกียงบ้างใช้เทียนเป็นหลัก ฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลายก็ นิยมถวายเทียนเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้ใช้ ในการ ศึกษา มีแสงสว่างในการประกอบศาสนกิจพิธีกรรมต่างๆอันนี้ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งเลยทั้งการทำกิจวัตรกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ทั้งการศึกษาเล่าเรียน ก็ได้อาศัยความสว่างจากเทียนที่ญาติโยมถวาย ส่วนผ้าอาบน้ำฝนอันนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่า ที่มาที่ไปเนี่ยก็คือเดิมเลยเนี่ยพระภิกษุสงฆ์โดยพระวินัยแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบัญญัติให้พระภิกษุมีผ้าแค่3ผืนนะฮะก็คือมีผ้าสบงก็คือผ้านุ่ง1ผืน
ค่ะ
จีวรก็คือผ้าห่มแล้วสังฆติก็คือผ้าทาบ สังฆตินี้เนี่ยเอาไว้ใช้ผลัดเปลี่ยนหรือเอาไว้ใช้ปูนอนเอาไว้ห่มกันหนาวได้ ก็มีคุณลักษณะเหมือนกับจีวรใช้แทนกันได้นะฮะ
ค่ะ
เท่านั้นเองถึงเวลาอาบน้ำเนี่ย เนื่องจากผ้าสามผืนถ้าเวลาจะเปลี่ยนสบงก็จะต้องพับจีวรครึ่งหนึ่งแล้วก็ไปผลัดเปลี่ยนแทนสบงเอาสบงไปซักเอาจีวรมานุ่งแทนแล้วก็เอาผ้าสังฆติมาห่มแทน ก็จะหมุนเวียนกันอย่างนี้ฮะมีผ้าแค่3ผืน เพราะว่าไม่มีอะไรคือสบงเนี่ยคือผ้านุ่งก็มีแค่ผืนเดียวนะฮะ ผ้าห่มก็ผืนเดียวแล้วสังฆติผืนหนึ่งฉะนั้นเนี่ย ก็ จึง ลำบากในเวลาจะอาบน้ำสมัยก่อน ก็มีฝนซึ่งตก ผิดฤดูนะเป็นฝนที่เป็นประโยชน์ พระภิกษุสงฆ์ก็ไปอาบน้ำฝนกัน วันนั้นก็นางวิสาขาก็ใช้ให้ทาสีก็คือคนใช้เนี่ยไปนิมนต์พระ แต่ปรากฏว่าพอคนใช้ไปปั๊บเนี่ยไม่เห็นพระเลยฮะเห็นแต่ชีเปลือยเต็มวัดไปหมดเลย
ค่ะ
วิ่งกลับมาที่บ้านนางวิสาขาแต่นางวิสาขาด้วยเป็นผู้มีปัญญาเนี่ย ก็รู้ว่าอ๋อพระภิกษุสงฆ์ท่านไม่มีผ้าอาบน้ำฝนท่านคงมาอาบน้ำกัน ก็ให้ คนใช้เนี่ยกลับไปนิมนต์ใหม่พอกลับไปตอนนี้ก็เจอพระเต็มวัดเลยก็นิมนต์มารับทานนะฮะเสร็จแล้วนางวิสาขาก็เลยกราบ ทูล ขอต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเนี่ยเนื่องจากว่าพระภิกษุสงฆ์ได้รับความลำบาก เพราะว่ามีผ้าอยู่แค่เพียง3ผืนก็เลยขอ ให้บัญญัติว่าสามารถถวายผ้าอาบน้ำฝนได้
ค่ะ
นะจ๊ะอันนี้ก็เลยเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีที่สำคัญว่าเมื่อเข้าพรรษาแล้ว ญาติโยมก็นิยมที่จะถวายผ้าอาบน้ำฝนเพราะว่าเป็นฤดูฝนด้วย
ค่ะ
เจริญพร
ปัจจุบันนี้เทศกาลเข้าพรรษาตามประเพณีของไทยแตกต่างจากอดีตพุทธกาลมากน้อยเพียงใดคะท่าน
เจริญพร ถ้า พูดถึงว่าจะแตกต่าง ในเรื่องของ สิ่งอำนวยความสะดวกนะจ๊ะแต่ในเรื่องของหลักปฏิบัติเนี่ยก็คงจะ คล้ายกันแต่ว่าเรื่องเทียนพรรษาในหลายที่ก็เปลี่ยนเป็นหลอดไฟอย่างนี้นะจ๊ะเพราะว่า
ค่ะ
หลายๆที่บางครั้งก็ไม่จุดเทียนเพราะว่าบางวัดเนี่ย เกิดอัคคีภัยบ้างอะไรบ้างธูปอะไรต่างๆบางทีก็เกิดควัน ถ้าสมัยก่อนนี่วัดวาอารามส่วนใหญ่ก็จะโล่งๆหรือว่ากำหนดเขตเป็นแนวป่าอะไรต่างๆอันนั้นก็จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของ กลิ่นหรือว่าลม
ค่ะ
สมัยปัจจุบันนี้ก็หลายวัดหรือว่าญาติโยมส่วนใหญ่ก็จะถวายเป็นหลอดไฟหรือเป็นเครื่องกำเนิดกระแสไฟ รวมถึงเรื่องของยารักษาโรคเรื่อง ของ ที่อยู่อาศัยเสนาสนะที่จะถวายก็จะปราณีตกว่าแต่โดยหลักธรรมคำสอนแนวทางปฏิบัติก็ยังเหมือนเดิม
ค่ะ
เจริญพร
ค่ะแล้วอย่างนี้ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยค่ะจะมีประชาชนเข้าวัดมากน้อยแค่ไหนคะจะต่างกับในช่วงปกติยังไงบ้างคะ
เจริญพรก็ โดยหลักของพระพุทธศาสนานะจ๊ะการทำทานเนี่ยก็จะมีด้วยกัน3ระดับก็คือตั้งแต่เรื่องการรักษาศีลทำทานนะฮะอันที่2รักษาศีลอันที่3คือเจริญสมาธิภาวนา การเจริญสมาธิภาวนานี่ถือว่าเป็นบุญสูงสุดในพระพุทธศาสนาแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองเนี่ยความที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ด้วยการปฏิบัติภาวนา ฉะนั้นโอกาสที่เข้าพรรษาจึงเป็นโอกาสดีหรือว่าโอกาสทองของพุทธศาสนิกชนที่จะได้เข้ามาศึกษาได้มาประพฤติปฏิบัติโดยมีพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเป็นครูแล้วก็เป็นแบบอย่างให้การแนะนำโดยใกล้ชิด ก็ญาติโยมจะนิยมมาถืออุโบสถศีลบางครั้งก็อาจจะมาอยู่ประจำเป็นเดือนก็มีบ้างเหมือนกันนะฮะเป็นโครงการ อบรมปฏิบัติธรรมหรือมาศึกษาธรรม มาบวช ตอนนี้ก็มีโครงการบวชกันหลายๆวัดก็นิยมเราจะเห็นว่ามีสีขาวเนี่ยเข้าวัดกัน เยอะมากทีเดียวนะจ๊ะในปัจจุบันนี้แต่ว่า โดยวิธีปฏิบัติแล้วเนี่ย ในช่วงเข้าพรรษาก็จะเป็นคติเป็นแบบแผนที่ญาติโยมเนี่ยตั้งจิตตั้งใจ แม้บุคคลที่ติดเหล้าติดสุราเนี่ยพอเข้าพรรษาก็ยังเลิกได้นะฮะเลิก3เดือนแต่เมื่อเลิก3เดือนแล้วเนี่ยถ้าให้ดีก็เลิกต่อ ให้ครบ12เดือนไปเลยอันนี้ก็จะยิ่งดีส่วนคนที่เคยทำสิ่งที่ไม่ดีปาณาติบาตบ้างอะไรบ้างพอถึงช่วงเข้าพรรษาก็นิยมที่จะละเลิกบางคนที่มีความประพฤติอะไรที่ย่อหย่อนที่ไม่ดีไม่งาม ในช่วงที่ ปฏิบัติอยู่เนี่ยพอถึงเทศกาลเข้าพรรษาก็จะประกาศเป็นสัจจะของชีวิตว่าในพรรษานี้เนี่ยจะเลิกนิสัยเช่นตื่นสายนิสัยเช่น ไม่ดีไม่งามต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเลิกแล้วก็จะตั้งใจสมาทานศีลตั้งใจ เข้าวัดทำบุญนะฮะ เจริญพร
ค่ะ แล้วกิจกรรมในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็จะเหมือนกิจกรรมวันพระโดยทั่วๆไปนะจ๊ะแต่โดยหลักเนี่ยเราก็จะทำบุญกัน ตั้งแต่ วันพระวันอาสาฬหบูชาอย่างเนี้ยก็จะมีญาติโยมไป ทำทาน สมาทานศีลแล้วก็ไปฟังเทศน์ช่วงค่ำก็จะมีการเวียนเทียนนะจ๊ะระลึกถึง วันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแล้วก็เกิด พระภิกษุสงฆ์ขึ้นในพระพุทธศาสนาทำให้พระรัตนตรัยครบ3อันเนี้ยพอถึงวันอาสาฬหบูชาญาติโยมก็จะมาทำบุญไหว้พระ แล้วก็มีการเวียนเทียน แล้วก็ค้างวัดเลยนะถืออุโบสถ
ค่ะ
พอวันรุ่งขึ้นก็เป็นวันแรม1ค่ำ อันนี้ก็แรม1ค่ำเดือน8ก็เป็นวันที่เรียกว่าวันเข้าพรรษาวันนี้ญาติโยมก็จะมาทำทานรักษาศีล ฟังเทศน์แล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรม รวมทั้งพระภิกษุสงฆ์ก็จะได้ อธิษฐานเข้าพรรษาในวันนี้ด้วย
ค่ะ
ก็จะเป็นบุญที่พิเศษประจำปีคือปีหนึ่งมีครั้งเดียวเจริญพร
ค่ะปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเข้ามาด้วยจะเห็นว่าตามโพลต่างๆได้มีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนพบว่าปีนี้ค่ะประชาชนเข้าวัดทำบุญเพิ่มขึ้นค่ะเรื่องนี้หลวงพ่อมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
โดย หลักแล้วเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจดีหรือบ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขบางทีเราก็เพลินนะจ๊ะ
ค่ะ
ซึ่งจริงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสไว้ใน ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรก็คือเทศ เรื่องธรรมจักรให้กับพระอัญญาโกณฑัญญะจนทำให้ท่านมีดวงตาเห็นธรรมในวันอาสาฬหบูชานี้เนี่ยก็คือหนึ่งก็อย่าไปเพลิดเพลินในเรื่องของกามคุณอย่าไปติดในกามสุข อันที่สองก็คืออัตตกิลมัฏฐานุโยคก็อย่าไปทรมานตนหรือว่าอย่าไปฝักใฝ่ในเรื่องของ ความ ทุกข์ คือ ไม่เสพในเรื่องสองอย่างสุขก็ไม่เสพเรื่องความลำบากเรื่องความยากก็ไม่เสพ ฉะนั้นในยุคใดสมัยใดที่คนมีความสุขเนี่ยก็มักจะลืมตัวนะฮะก็ไม่ได้มาสนใจในเรื่องของการทำบุญสร้างบารมีแต่พอเศรษฐกิจไม่ดีบ้านเมืองรู้สึกว่าเกิดวิกฤตขึ้น หรือตกงานกันบ้างหรือเกิด มีภัยต่างๆมาดังเราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ภัยเรื่องแผ่นดินไหวไฟไหม้น้ำท่วมพายุอะไรต่างๆอันนี้ก็ทำให้บุคคลเนี่ยได้เกิด ความคิดที่ อยากจะมาศึกษาธรรมะแล้วก็เข้าวัด กอบกับว่าวัดต่างๆปัจจุบันนี้เนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ การศึกษาธรรมะการประพฤติปฏิบัติธรรมรวมทั้ง คณะสงฆ์ก็คือของมหาเถรสมาคมเนี่ยก็ได้จัดให้มีสำนักปฏิบัติธรรมขึ้นทั่วประเทศตอนนี้นะจ๊ะส่งเสริมแล้วก็มีการฟื้นฟูมีการให้รายงานกันโดยตลอดเลยทีเดียวว่า ให้วัดเนี่ยส่งเสริมในเรื่องของการ ศึกษาธรรมะการประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าวัดพังธรรมต่างๆ
ค่ะ
เจริญพร
ค่ะจะเห็นว่าปัจจุบันนี้คนเข้าวัดกันมากขึ้นค่ะช่วงหน้าค่ะเราจะมาสนทนาต่อในเรื่องของหลักธรรมที่ควรปฏิบัติในช่วงของเข้าพรรษาค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสนทนาใน Thailand Early News ค่ะเรายังสนทนาในเรื่องของความสำคัญของวันเข้าพรรษานะคะซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญของพุทธศาสนิกชนชาวไทยค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ หลวงพ่อคะและอย่างนี้ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยค่ะมีหลักธรรมใดที่ประชาชนชาวพุทธสามารถนำไปยึดถือหรือว่าปฏิบัติได้บ้างคะ
เจริญพร ก็ โดยหลักปฏิบัตินะฮะในพระพุทธศาสนาเนี่ยเราก็มีหลักใหญ่ๆอยู่3ประการด้วยกันก็คือ การทำความดีด้วยการทำทานนะฮะ ให้วัตถุสิ่งของเป็นทาน ให้ความรู้เป็นทานให้อภัยทาน ประการที่2ก็คือการรักษาศีล การสำรวมกายวาจาใจเรียบร้อยดีไม่มีโทษ ไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด ไม่ดื่มเครื่องดองของเมานะฮะ ประการที่3ก็คือการเจริญสมาธิภาวนา <coughs> อันนี้ถือว่าเป็นการทำความดีสูงสุดในพระพุทธศาสนา แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองซึ่งได้สร้างบารมีมายาวนาน เมื่อได้เกิดสมัยชาติสุดท้ายเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ อายุเพียง7ขวบก็เรียนจบ18ปริญญานะ18สาขาเรียกว่าสูงสุดในสมัยนั้นแหละ พระองค์ทรงมีวิริยะแล้วก็มีสติปัญญามาก เมื่อประมวลเอาความรู้ทั้งหมดมาแล้วเนี่ยเห็นว่าการเจริญสมาธิภาวนานี้เนี่ยจะเป็นทางให้เข้าถึงความบริสุทธิ์ภายในแล้วก็เข้าถึงปัญญาอันยิ่งก็เลยออกบวช การไปของพระองค์นั้นน่ะต้องหนีไปนะจ๊ะเพราะว่าเป็นกษัตริย์เป็นราชทายาทองค์สำคัญองค์เดียว ไปตอนเที่ยงคืนแอบไปแล้วก็ไปบวชแล้วก็เจริญสมาธิภาวนาจึงได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเวลาอีก7ปีต่อมานะฮะในเมื่อพระองค์อายุได้35พรรษา
ค่ะ
จ้ะ
สำหรับในเรื่องของหลักปฏิบัติของการให้ทานค่ะหลวงพ่อคะทานใดควรทำและทานใดไม่ควรทำคะ
เจริญพรการทำทานให้ได้ผลมากนะฮะก็ ต้อง มีหลักก็คือว่า1วัตถุต้องบริสุทธิ์ นะฮะเขาเรียกว่าบริสุทธิ์3ก็คือบริสุทธิ์ทางโลก หมายความว่าต้องหุงหาอาหารต้องหุงหามาด้วยความบริสุทธิ์ไม่มีเชื้อโรคปลอดสารพิษสารเคมีอะไรต่างๆประการที่2คือบริสุทธิ์ทางธรรมหมายความว่า ของที่ได้มานี้เนี่ยต้องได้มาด้วยความบริสุทธิ์คือไม่ไปคดไปโกงไปรีดนาทาเล้นหรือว่าไม่ได้ไปเบียดบังใครมานะฮะ อันที่2เจตนาบริสุทธิ์คือเจตนาทั้งผู้ให้และผู้รับเนี่ยเจตนาบริสุทธิ์เหมือนสสถ้าจะให้เขามาลงคะแนนให้เราอย่างเงี้ยเราก็เลยไปสร้าง สะพานสร้างนู่นสร้างนี่หวังว่าให้เขาเห็นหรือว่าเอาเงินไป ติดสินบนหรือชายหนุ่มรักหญิงสาวอย่างนี้ซื้อของไปกำนันไปฝากอันนี้คือมีเจตนาอย่างหนึ่ง แต่เจตนาของทานก็คือให้เพื่ออนุเคราะห์ให้เพื่อสงเคราะห์หรือให้เพื่อบูชาคุณนะฮะ อันที่หนึ่งก็คือวัตถุบริสุทธิ์2เจตนาบริสุทธิ์3ศีลบริสุทธิ์ ทั้งผู้ให้และผู้รับดังเราจะเห็นว่าก่อนที่จะให้ทานทุกครั้งต้องอาราธนาศีล คือถ้าผู้รับมีศีล นะฮะแล้วก็ผู้ให้ก็มีศีล อย่างนี้ทานนั้นจะมีผลมาก ฉะนั้นโดยหลักก็คือว่า1วัตถุบริสุทธิ์2เจตนาบริสุทธิ์3ผู้ให้และผู้รับมีศีลบริสุทธิ์ถ้าได้ครบทั้ง3ประการนี้ก็จะได้บุญมาก แล้วก็มีหลักอีกนะฮะว่า บางครั้งโดยอัธยาศัยเนี่ย ทานที่จะได้ผลมากเนี่ยบางคนก็นิยมให้เรียกว่าทาสทาน ก็คือให้ของที่ต่ำกว่าที่ตัวใช้อยู่ ของไม่ใช้แล้วของที่ต่ำกว่าตัวใช้ อันนี้เวลาได้อานิสงส์ก็จะได้อานิสงส์ที่ต่ำกว่านะฮะ อันที่สองก็คือสหายทาน สหายทานคือให้ของ <coughs> หรือให้ทานในระดับเดียวกับที่ตนเนี่ยใช้อยู่ อันนี้เวลา ผลทานส่งผลหรือบุญส่งผลก็จะทำให้กิจการธุรกิจกว้างขวางอะไรต่างๆที่เป็นอยู่นั้น ขยายแล้วก็เจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ประการที่3เรียกว่าสามีทาน อันนี้คือให้ ของหรือให้ทานในของที่ยิ่งกว่า ที่ตนใช้อยู่ เช่นให้เพื่อบูชาหรือให้เพื่อ เคารพเลื่อมใส ต่อพระพุทธนะฮะหรือพ่อแม่ เช่นประเพณีไทยเวลาเราจะตักบาตรเนี่ยเราก็จะเอาข้าวปากหม้อเราก็จะเอาของที่ดีที่สุด เอาของใหม่เราไม่เอาของเก่ามาถวาย หรือว่าเอาของใหม่ไป ให้คุณพ่อคุณแม่อย่างนี้เนี่ยให้ของที่ยิ่งกว่าที่ตนใช้อยู่
ค่ะ
เวลาอานิสงส์ส่งเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่เจริญงอกงามแล้วก็จะได้แต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลที่มีคุณค่ามากกว่าที่ตนใช้อยู่
ค่ะ
เจริญพร
แล้วทำทานอย่างไรไม่ได้บุญคะ
เจริญพรก็คงจะต้องตรงข้ามกันนะฮะที่พระเจ้าไม่สรรเสริญคือหนึ่งให้อาวุธเป็นทานอย่างเงี้ย พี่น้องเขาทะเลาะกันก็ส่งมีดให้พี่ส่งปืนให้น้องถ้าอย่างนี้ไม่ได้ทานนะฮะ ให้ สัตว์เพศตรงข้ามเอาตัวเมียไปให้ตัวผู้เอาตัวผู้ไปให้ตัวเมียมันเป็นเหตุให้ วนในวงจรของ ทุกข์ให้อย่างนี้ไม่ได้ทานหรือให้ภาพลามกต่างๆนะฮะถ้าเราให้ทานในลักษณะนี้เนี่ยไม่ให้ทานให้ยาพิษเป็นทานอันนี้ก็ไม่ได้บุญให้เครื่องดองของเมา ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ได้บุญนะฮะ ก็มี อีกส่วนหนึ่งนะฮะที่ให้แล้วก็ให้ทานแต่ได้บุญหย่อน เช่นให้โดยไม่เคารพนะคือให้โดยไม่ศรัทธาเนี่ย ไม่ศรัทธาเนี่ยเห็นเขาทำก็ทำไปอย่างนั้นคนมาชวนบอกบุญก็ทำไปอย่างนั้นบางทีก็ยังหน้านิ้วคิ้วขมวดอยู่เลย อย่างเนี้ยบุญก็จะหย่อนแต่เมื่อกี้ที่คุณสุภาวดีถามอันนั้นคือให้แล้วไม่ได้บุญเลยนะ
ค่ะ
แต่อันนี้คือให้แล้วได้บุญหย่อน
ค่ะ
หมายความว่าหนึ่งคือไม่ศรัทธา อันที่สองก็คือให้ไม่ได้ให้ด้วยมือตนเอง ก็คือให้อันนั้นกองอยู่ตรงนั้นแหละคุณไปหยิบเอาอย่างนี้คือไม่มีศรัทธาแล้วก็ไม่ได้ให้ด้วยมือตัวเอง นะ อันนี้เนี่ย เหมือนกับว่ามีคนชอบถามอาตมาอยู่เรื่อยๆ <coughs> ว่า เราเป็นเจ้าของทรัพย์นะเราเป็นเจ้าของบ้านแต่มันตื่นเช้าๆอากาศหนาวๆเนี่ยเลยเอาตังค์ให้คนใช้ไปทำบุญ ก็ถามว่าแล้วบุญเนี่ยจะได้เหมือนกันไหม ก็ต้องตอบว่าได้ไม่เหมือนกันนะฮะ ก่อนทำเนี่ยบุญมันจะเกิด3ระยะคือก่อนทำขณะทำแล้วก็ตามระลึกถึงก่อนทำเนี่ยบุญจะเกิดประมาณ 10% ขณะทำเนี่ยเกิดประมาณ 70% ตามระลึกถึงเกิดอีก 20% ฉะนั้นเราเป็นเจ้าของทรัพย์เราเอาทรัพย์นี้เนี่ยให้คนใช้ไปทำแล้วคนใช้เป็นคนทำบุญเนี่ย คนใช้จะได้มากกว่าเรานะจ๊ะเพราะว่า เขามีศรัทธาอย่างเช่น เรามาเข้ารายการเนี่ยเมื่อเช้า มีคนเห็นว่ารถมันชนสุนัขดิ้นแล้วก็เสียชีวิตไปมาเล่าให้เราฟัง เราก็คงจะเกิดความอะไรตระหนกนิดหน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าเรากำลังขับรถอยู่แล้วเห็นรถกำลังชนแล้วสุนัขกำลังดิ้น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 มันสยดสยองเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความรู้สึกที่ประทับใจในขณะที่เราได้ให้ทานด้วยมือตนเองเนี่ย 70%
ค่ะ
นะจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าเรามี ทรัพย์แล้วแล้วเราให้ทานเนี่ยให้กับมือ ประการที่3ที่ให้ทานแล้วได้บุญน้อยก็คือให้ดุจ โยนทิ้ง คือไม่เต็มใจให้ละให้แบบไม่เต็มใจเวลาให้ทานพระต้องรับ2มือเราก็ต้องถวายด้วยกัน2มือแต่ถ้าให้ดุจโยนทิ้งหรือให้ด้วยอาการที่ไม่ตั้งใจไม่เต็มใจอย่างนั้นได้บุญน้อย
ค่ะ
เจริญพร
ค่ะ
ค่ะแล้วในเรื่องของศีลนะคะมีหลักปฏิบัติใดบ้างคะในการรักษาศีลค่ะ
ค่ะ
เจริญพรนะฮะ ในการรักษาศีลเนี่ยฮะก็มีอยู่5ข้อด้วยกัน เราก็จะตั้งใจที่จะไม่ล่วงละเมิดนะฮะเอายกตัวอย่างแล้วกันสมมุติข้อ1เนี่ย สัตว์นั้นเนี่ยต้องรู้อยู่ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต อันที่1คือสัตว์มีชีวิต2เรารู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต3มีเจตนาที่จะฆ่า4ได้ใช้คนอื่นหรือได้ลงมือกระทำ5สัตว์นั้นได้ตาย สมมุติว่าสัตว์นั้นเนี่ยมันเราคิดว่ามีชีวิตแต่มันไม่มีชีวิตคือมันตายแล้วเราขับรถไปชนมัน อย่างเงี้ย ศีลไม่ขาดเพราะว่ามันตายไปแล้ว อันที่2ก็คือเข้าใจว่าตายแต่มันยังไม่ตายคือรถชนมันสลบ นะฮะแล้วเราก็เข้าใจว่ามันตายแล้วแล้วเราก็ไปทับมัน อย่างเงี้ยศีลขาดเหมือนกันแต่ศีลก็ไม่ขาดคือด่างพร้อยนะฮะ อันที่3ก็คือ เจตนาใช่ไหมฮะเจตนาจะ มีเจตนาแล้วก็ได้ลงมือแล้วสัตว์นั้นได้ตายลงถ้าอย่างนี้จะครบถ้วนทั้ง4ข้อเจริญพร
ค่ะ ค่ะทิ้งท้ายค่ะเยาวชนปัจจุบันนี้อาจจะไม่รู้หรือเข้าใจยากในเรื่องของการปฏิบัติธรรม หลวงพ่อมีเรื่องใดฝากให้เยาวชนนำไปปฏิบัติง่ายๆในการเริ่มต้นเป็นพุทธศาสนิกชนค่ะ
เจริญพรนะฮะ โดยหลักก็คือว่า ผู้ใหญ่เนี่ยก็จะต้องเป็นคนปลูกฝังคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องชักนำนะฮะให้เด็กเนี่ยเริ่มต้นด้วยการทำทานรักษาศีล แล้วก็เจริญภาวนาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยเมื่อทำแล้วจิตใจของเด็กก็จะผ่องแผ้วจะเป็นบุญกุศล
ค่ะ
ความดีทุกชนิดเนี่ยเมื่อทำแล้วจะเกิดอานิสงส์กับใจจิตใจเด็กจะผ่องใส ใหม่ๆอาจจะต้องฝืนกันนิดนึงต้องเชียร์ต้องชมต้องให้รางวัล แต่เมื่อเด็กทำจนคุ้นแล้วเนี่ยเด็กก็จะมี ความผ่องใสอานิสงส์ของบุญนั้นจะทำให้จิตใจของเด็กเนี่ย มีความร่าเริงแล้วก็จะไปขับเคลื่อนให้คุณธรรมความดีต่างๆของเด็กเนี่ย ปลูกฝังให้รักในการที่จะกระทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเจริญพร
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
หลักปฏิบัติธรรมนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญต่อชีวิตของพุทธศาสนิกชนค่ะปฏิบัติธรรมง่ายๆค่ะด้วยความบริสุทธิ์ใจก็ได้อานิสงส์แล้วค่ะค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพระครูวิสุทธิ์กาญจนกิจเจ้าอาวาสวัดถ้ำเนรมิตเจ้าคณะตำบลเจ้ากระ แม่กระบุงเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เจริญพร
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารสถานการณ์ประจำวันของ Thailand Early News ของเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะดิฉันและคุณสุภาวดีต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ